สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูจอยเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจอยจะมีโจทย์เกี่ยวกับบท Water and Air มาฝากเด็กๆเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์กันเลยนะคะ ข้อนี้เขาถามว่า how are the oxides of nitrogen formed อ่า oxide of nitrogen form ได้ไงเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่า oxide of nitrogen คือเกิดจากการที่แก๊สไนโตรเจนนะคะ and oxygen ค่ะ in the air ค่ะ react together กัน แต่มันจะ react กันได้ต่อเมื่อ at high temperature in car engine ค่ะ เพราะปกติแล้วนะคะ แก๊สไนโตรเจนมันเป็นแก๊สที่ค่อนข้างมีความ inert เพราะฉะนั้นการที่มันจะมีความ reactive หรือ react กับออกซิเจนได้ จะต้องเกิดขึ้นใน car engine ซึ่งมันมี high temperature สูงมากนะคะ ข้อถัดมา explain ค่ะ how catalytic converter reduces the emission of these two gases อ่าถ้าสมมติให้เราอธิบายนะคะ ปกติแล้วตัว catalytic converter ตรงนี้ จะเป็นตัว devices ตัวหนึ่งที่เอาไว้ connect กับตัวท่อ exhaust นะคะของรถยนต์ก่อนที่จะ emit พวก exhaust gas ออกมานะคะ มันจะแบ่งออกเป็น สอง part ปกติแล้วเนี่ยแก๊สที่มัน pass ตัว catalytic converter เข้ามาค่ะ ก็จะเป็นพวกแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพวกแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ part แรกค่ะ part A ก็จะเป็น part ที่เกิด reduction ก็คือจะ reduce แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ ให้กลายเป็นไนโตรเจนกับออกซิเจนนั่นเองนะคะ แล้วพอมา part ที่สองนะคะ ก็จะเกิด oxidize หรือ oxidation ก็คือจะเอาออกซิเจนที่ได้จาก part แรกนะคะ มา oxidize แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ก็จะ emit ออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมัน less harmful than คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ แสดงว่าสรุป total ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับไนโตรเจนออกมานะคะ ตัว catalytic converter ตรงนี้ช่วยในการ reduce ตัว harmful gases นะคะ ให้มันมีความ less harmful แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้ถ้าให้เราอธิบาย หลักการเขาถามว่า how how catalytic converter reduces the emission of these two gases อย่างไร หนูก็อธิบายทีละตัวนะคะว่า อย่างตัวแรกเนี่ยเราก็บอกว่า catalytic อ่า converter นะคะ ก็คือจะ reduces ตัวไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ into nitrogen gas ค่ะ and oxygen นะคะ แล้วก็ตัวที่สองค่ะ and oxidize ค่ะอือฮึคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ into คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ and overall equation เราอาจจะเขียน overall equation สองตัวนี้กันค่ะ ก็คือได้เป็นเริ่มต้นจากแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์กับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ สุดท้ายแล้ว at the end ได้มาเป็นแก๊สไนโตรเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งมันมีความ less harmful นั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ อันนี้เด็กๆพอจะเข้าใจคอนเซปต์นะคะของการ reduces พวก harmful gases ได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าครูจอยจะมีแบบฝึกหัดใหม่ๆมาฝาก ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ